Volume up Channel เปิดโลกการอ่านหนังสือที่มากกว่าแค่การอ่าน
วันนี้เป็นวันงดสูบบุหรี่โลก ผมว่าคุณคงจะสูบน้อยลง และค่อยๆเลิกไปในที่สุด ดูตัวอย่างเพื่อนแสน เขาสูบมวนต่อมวน เขาว่าชีวิตมันเครียด ไม่สูบไม่ได้ แต่มาถึงตอนนี้ เขาสามารถเลิกได้เด็ดขาด เขาไม่ซื้อมันแม้แต่มวนเดียว เขาว่าไม่ดูดก็ไม่เห็นเป็นไร แถมไม่มีกลิ่นปากอีก สาวๆชมว่าปากหอมขึ้น ว่าถึงเรื่องงานเขียนของเพื่อนคนหนึ่ง เดิมทีผมเองก็ตั้งข้อสงสัยเขามาตั้งนานแล้ว ว่าภายใต้บุคลิกเงียบๆ ไม่ค่อยพูดค่อยจานั้น เขามีอะไรดีอยู่บ้าง งานเขียนสองเล่มที่ผ่านมายังพิสูจน์อะไรไม่ได้ แต่เรื่องล่าสุดนี่ตอบคำถามได้ทั้งหมด เขาไม่มีความรู้ ไม่มีความสามารถในการเขียนหนังสือ นิยายเขาเป็นงานเขียนที่แห้งแล้ง มีคนชมบ้างว่าเป็นงานเสียดสี แต่ผมดูแล้วไม่ใช่ ผมว่าถ้าเขาเสียดสี อย่างน้อย เขาก็ต้องทำให้ผมยิ้มกับเรื่องเล่าของเขา หรือได้สาแก่ใจที่เขาเสียดสีได้ตรงใจผม แต่นี่ไม่มีเลย ทั้งเรื่องเต็มไปด้วยการบรรยายที่จืดชืด แห้งแล้ง ผมผิดหวังเข้ามาตั้งสองเล่มแรกแล้ว เล่มนี้ไม่ต้องพูดถึง ผมไม่เชื่อน้ำยาเขาตั้งแต่เขาแปลหนังสือให้คุณนั่นแหละครับ เขายังแปลถอยหน้าถอยหลัง เรียงประโยคไม่ถูก คุณยังว่าเลย ถ้าตัดสินใจพิมพ์ คุณก็ต้องนั่งทำใหม่เองทั้งเล่ม เรื่องแปลหนังสือนี่ ผมก็เคยคุยกับพี่แคนสังคีต เขาให้ข้อคิดอย่างนี้นะครับ คือ 1. นักแปลต้องมีความชำนาญในการใช้ภาษาไทยเป็นประการสำคัญ 2. นักแปลต้องมีความรู้ในภาษาอังกฤษตามสมควร เขาว่า ต่อให้คุณอ่านเก่ง อ่านเร็ว อ่านรู้เรื่องแค่ไหนก็ตาม แต่ถ้าคุณใช้ภาษาไทย หรือเขียนหนังสือไม่เป็น คุณก็ตกม้าตาย แต่เพื่อนเรา นอกจากภาษาอังกฤษไม่ค่อยจะเอาอ่าว แปลไปเปิดดิกไป ภาษาไทยเขายังเขียนด้วยประโยคถอยหน้าถอยหลังอีก บรรณาธิการก็ต้องเอามาเรียงใหม่ หรือมาแปลจากไทยให้เป็นไทยอีกขั้นตอนหนึ่ง ดูแล้ววุ่นวายยุ่งยากมากเกินไป หลังจากที่ผมเล่นรัมมี่ข้ามวันข้ามคืน จนเข้าโรงพยาบาลเที่ยวนั้นแล้ว ผมไม่ได้จับไพ่อีกเลย รู้สึกเบื่อหน่าย ทรมานตัวเอง ทรมานสังขาร ผมคิดว่าถ้าไม่เลิกขาด ก็คงเล่นเท่าที่จำเป็น ไม่หมกมุ่น หาความสำเริงกับมันอีก ตอนนี้พยายามเขียนหนังสือให้ได้ และทำหนังสือออกมาเรื่อยๆ รักษาสภาพของสำนักพิมพ์เล็กๆเอาไว้ให้ได้ ไว้เมื่อเป็นนักเขียนดัง ผลงานขายพอซื้อข้าวขาหมูกินเองได้เมื่อไหร่ เมื่อนั้นค่อยเลิกพิมพ์งานคนอื่น ซึ่งยังให้คำตอบแก่ตัวเองไม่ได้เลยว่า วันนั้นจะมาถึงเมื่อไหร่ วันก่อนที่ศาลากลางจังหวัดนนท์มีงานฉลองศาลหลักเมือง3 คืนติดต่อกัน ในงานมีวงดนตรีลูกทุ่งจินตลา ไม้พิรมพร และลูกนกสุภาพร มีลิเกชัยยามิตรชัย และมวยกลางแปลง ผมเฝ้าอยู่ที่เวทีมวยทั้ง3 คืน ไปแอบดู แอบชม แอบฟังทำแบบวิจัยเลยทีเดียว กลับมาถึงก็เขียนบันทึกย่อๆกันลืม ว่าแต่ละคนพูดจากันอย่างไร3 คืนนั้น เป็น3 คืนที่ผมทำงานได้มากที่สุด คืนสุดท้าย ผมลงมือเป็นนักพนัน ผมเล่นคู่ละ200เล่นทุกคู่ ไม่ว่าคู่เด็ก คู่ผู้ใหญ่ ลงเดิมพันแล้ว ก็ลุ้นตัวโกง แล้วก็คุยกับคนที่เล่นข้างเดียวกัน ส่วนใหญ่จะฟังเขาวิจารณ์ แล้วก็ฟังเขาด่านักมวย ไอ้เหี้ย ทำไมไม่ตีเข่าอย่างนั้น ไอ้ห่า ทำไมไม่ฟันศอกอย่างนี้ บางทีก็ให้ของลับด้วย แต่ถ้าข้างที่เราเล่นเป็นต่อ เขาก็ว่า เออ แม่งนั่งอย่างนั้นดีแล้ว เออดี สนุกมาก ผมกลับมาตี 3กว่าทุกคืน ตอนเช้าทำงานเลยรู้สึกสุข สงบ แต่นั่นแหละครับ พอตอนเขียนเข้าจริงๆ เรียงร้อยให้เป็นเรื่องราว ไม่รู้จะออกมาดีแค่ไหน ผมเพิ่งส่งหนังสือตามล่าพระเจ้าในกาฐมัณฑุเข้าโรงพิมพ์ อีกไม่เกินอาทิตย์ คิดว่าคงจะเสร็จเป็นเล่ม ผมชอบนักเขียนคนนี้มาก เขาเขียนแบบที่พวกเราเขียนกันแหละครับ แต่มันบอกถึงเนปาลทั้งประเทศ ในหน้าคำนำมีข้อเขียนของบรรณาธิการแนะนำว่า เขาเป็นนักเขียนเนปาลคนเดียวที่มีชื่อเสียงในอเมริกา หากพิมพ์เสร็จแล้วจะส่งไปให้คุณลองอ่าน พี่จำลองฝั่งชนรจิต เพิ่งจะมีเรื่องสั้น เกี่ยวกับแรงงานเถื่อน ลงในมติชนสุดสัปดาห์เรื่องหนึ่ง บรรยายฉากได้ดี ราวกับว่าจะเป็นนวนิยาย แต่เมื่อเขียนเป็นเรื่องสั้น เขาก็ทำได้อย่างลงตัว มีข้อคิด มีจุดให้ความสะเทือนใจ อย่างไรก็ตาม สำหรับพี่จำลอง ผมยังชอบฝีมือของเขาอยู่เสมอ เขียนเรื่องสั้นได้คงเส้นคงวา สมฉายาลองเรื่องสั้นจริงๆ มีข่าวว่าเรื่องสั้นของคุณได้ลงพิมพ์ในสยามรัฐสัปดาห์วิจารณ์ แต่ผมไม่ได้ซื้อหนังสือเล่มนี้มานานพอสมควรแล้ว ผมก็เลยไม่ได้อ่าน แต่ตั้งใจว่าคงจะได้ตามอ่านตอนที่คุณรวมเล่ม สยามรัฐเป็นหนังสือรายสัปดาห์ที่ทำแบบผีเข้าผีออก บางช่วงก็น่าอ่านมาก บางช่วงก็ทำแบบลวกๆ เหมือนว่าไม่ค่อยมีเรื่องมาลง เหมือนที่คุณว่า ตอนนี้พวกเรากลายเป็นหนุ่มใหญ่วัย40 เหลือเพื่อนคุยน้อยลงทุกวัน ทุกคนก็พยายามอยู่คนเดียวให้ได้ เที่ยวเตร่คนเดียว ดูหนังคนเดียว กินข้าวคนเดียว นานๆจะเจอกับเพื่อนสักหน พูดคุยเล่าสู่กันฟัง เรื่องนั้น เรื่องนี้ แล้วแยกย้ายกันกลับบ้าน ผมว่าเมื่อขึ้นหลักสี่ก็จะเป็นอย่างนี้เหมือนๆกัน ทุกคนอยากอยู่คนเดียว และลดการเที่ยวเตร่ให้เหลือแต่พอดี พรุ่งนี้ก็เป็นเดือนมิถุนายนแล้ว อีกไม่เท่าไหร่ ก็จะถึงเดือนตุลาคม แล้วก็จะมีงานมหกรรมหนังสืออีก ผมได้ข่าวจากพี่เจนว่ามอบหมายให้คุณรับผิดชอบเรื่องของสำนักพิมพ์ จึงอยากจะฝากความเห็นว่า ถ้ามีต้นฉบับดีๆ ก็ควรจะเริ่มทำได้แล้ว เท่าที่คุณอยากทำ ทำเท่าที่คุณมีเวลาว่าง คุณรับหน้าที่บรรณาธิการ ส่วนที่เหลือก็ให้อุรุดาเขารับผิดชอบ เมื่อเปิดบูธสำนักพิมพ์นาคร จะได้มีหนังสือเล่มใหม่ ออกมาอย่างน้อยก็ 2-3 เล่ม แฟนสำนักพิมพ์จะแวะมาพูดคุยได้ แนะนำให้เขาหยิบไปดู ปลอ เรื่องไปเที่ยวอินเดีย ตอนนี้ยังมีโครงการเดินทางกันอีกหรือไม่ ช่วยบอกให้ชัดเจนด้วย ผมจะได้เตรียมวางแผน เรื่องการทำงานให้แน่ชัด เพราะถ้าไปกันแบบฉุกละหุก บางทีผมก็ทิ้งงานคาโต๊ะไว้นานๆไว้ไม่ได้ 31 พฤษภาคม 2546
อย่าลืมกด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ จาก Volume Up Channel นะคะ
Volume up Channel เปิดโลกการอ่านหนังสือที่มากกว่าแค่การอ่าน